ครับผมชูเกียรติครูฝึกช่างยนต์สงวนไทยสาขาบางเข็มวันนี้จะแนะนำวิธีการยกหัวเก๋งในรถบรรทุกอีซูซุ นะครับซึ่งในรถบรรทุกเนี่ยการยกหัวเก๋งนะครับก็เป็นเรื่องที่จะค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ยากสำหรับสำหรับผู้ใช้งานนะครับการยกหัวเก๋งมันจะมี safety อยู่ทั้งหมดสามจุดนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันว่ามันมีตรงไหนกันบ้างตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ safety ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงไหน นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งครับคือตรงนี้ที่เป็นเหล็กสีขาวๆนะครับทุกท่านน่าจะได้เห็น ดึงตำแหน่งที่หนึ่งออกมานะครับนี่จากนั้นครับมือซ้ายของเราจับที่ safety ตัวที่สองซึ่งจะเป็นเหล็กสีดำตรงนี้ทำการนะครับกดลง จากนั้นนะครับใช้มือซ้ายข้างหนึ่งครับจับบริเวณ แขนยกหัวเก๋งถ้าใช้มือขวาครับดึง safety ตัวที่สามแบบนี้นะครับ จากนั้นออกแรงยกหัวเก๋งขึ้นไป อ่าอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นนะครับแขน รับตำแหน่งหัวเก๋งเนี่ยทำการเหยียดตรงแล้วก็ล็อกอัตโนมัติทำงานจากนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับข้อควรระวังตรงนี้ป้องกันหัวเก๋งตกลงมานะครับตัวรถจะมีอุปกรณ์ safety สำหรับขาค้ำหัวเก๋งนะไว้ให้เราทำการนะครับดึงสลักออกมานะครับจากนั้นใส่เข้าไปณตำแหน่งที่ถูกต้อง เท่านี้หัวเก๋ง มันก็จะไม่หล่น ลงมาจะสามารถตรวจสอบได้โดยวิธีการล้างลงมาอย่างนี้ จะเห็นว่าแขนค้ำนะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ข้อควรระวังอีกจุดหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะยกหัวเก๋งขึ้นไปนั้นน่ะเราต้องสำรวจประตูรถทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับต้องปิดแน่นสนิท ข้าวของสัมภาระอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในห้องโดยสารก็ต้องจัดเก็บให้เรียบร้อยด้วยเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการหล่นร่วงลงมาด้านล่างหรือทำให้กระจกของรถบรรทุกนั้นเสียหายอันนี้สำคัญมากนะครับทุกท่านอย่าลืมทีนี้เมื่อเราทำการ ยกหัวเก๋งขึ้นแล้วเราก็จะปฏิบัติงานในห้องเครื่องตรวจสภาพประจำวันเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องหัวเก๋งลงขั้นตอนก็มีอยู่ว่าอันดับแรกนะครับเราต้องปลด safety ขาค้ำหัวเก๋งออก ใช้มือขวานะครับจับไว้ พับล็อกพร้อมดึงหัวเก๋งลงมานะครับตัวเรานะครับเรามาระวังนิดหนึ่งเราต้องถอยออกมาให้ได้ ขณะที่เราลงหัวเก๋งแบบนี้ จากนั้นปล่อยหัวเก๋งลงไป ทำการดันคัน safe นะครับตัวที่สองครั้งเดียว safe หนึ่งกับ safe สามที่เหลือเขาก็ทำงานของเขาเองโดยอัตโนมัติเป็นไงกันบ้างครับสำหรับขั้นตอนวิธีการยกหัวเก๋งในรถบรรทุกไม่ยากเลยใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆลองไปปฏิบัติดูนะครับเพื่อ จะได้ตรวจสอบ ในห้องเครื่องยนต์ของเราด้วยตัวเองในคลิปต่อไปผมมีจะมีอะไรมาฝากนั้นฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ